สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแบทในช่วงแรกของมือวันที่ 20 เดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2567 ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตาม รับชมรับฟังแนวทางต่องวดนะคะ จากปู่หนองกรุงศรีค่ะพี่น้องคะแนวทางของปู่งวดที่ผ่านมานี่ว่างแนวทางกับแอดเป็นงวดแรก แนวทางของปู่เขามาเป็น 8338 นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดก็เลยได้โทรหาปู่นะคะเพื่อถามแนวทางจากปู่ค่ะ พี่น้องคะปู่เราก็ให้มาบ่ผิดหวังเลยนะคะ พี่น้องปู่เราเน้นให้คู่เดียวค่ะ แนวทางของปู่หนองกรุงศรีมื้อนี้สิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกันนะคะปู่คะ มื้อนี้ก็
ไป
จ้า
โรงว่าไปโรงพยาบาลไปเอายา
เอาปู่เป็นอีหยังคะปู่คะ
เป็น เบาหวานนี่แหละ
โอ้ มื้อนี้วันพุธหมอนัดติค่ะปู่
แม่น
ค่ะ
เกี่ยวแก่กับเบาหวานนี่แหละ
โอ้ค่ะห้องก็มาติค่ะปู่
แม่น
เออโอ้ยขอหน่อย ขอโทษปู่หลายๆนะคะโทษไปรบกวนปู่ค่ะ
บ่เป็นหยัง
<laughs> ค่ะปู่
ว่างแล้วบัดนี้ว่างมาเลยบัดนี้
จ้าอันมื้อนี้ขะหน่อยก็เลยว่าสิมาถามแนวทางปู่หั่นล่ะค่ะปู่ว่าวันที่20โทรมาขะหน่อยก็เลยโทรมามื้อนี้ ตามนัดเลยค่ะปู่ค่ะ
เออ มันสิแม่นคือบ่หนัง
อ้าวก็บ่แน่ล่ะค่ะปู่ เคยเข้าก็สิเข้าล่ะค่ะปู่ค่ะ
บอกตัวตรงบอกตัวเต็มๆเลยเนาะบอกตัวเด่นเลย
จ้าปู่
นั่นบอกตัวเด่นเด้นั่น
ค่ะ
เด่นตัวนี้เด่น83 38นี้ ให้เล่นบนล่างแม่นบ่
แม่น แม่นค่ะ
เป็นบนก็ได้เป็นล่างก็ได้83ว่า
ค่ะปู่ว่าปู่มัก83กับ84งวดที่แล้วนี่ค่ะปู่
มันองค์ประกอบมันซื่อๆซึ่ง
ค่ะ
ให้มันเปิ้น
ค่ะ
อันนี้พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วคือกันล่ะค่ะปู่ข้าน้อยพร้อมจดแล้วนะคะปู่คะ
เอาเลยเด้อบัดนี้เด้อ
ได้ค่ะ
อันเอาเลข3ตัวก่อนเนาะ
ได้ค่ะปู่คะ
อัน3ตัวนั้น มัน อันออกแน่น อีหยังก็ละอัน ประตูไหมประตูโค้งไหม
โอ้เหรอคะปู่
เขาเอิ้นอีหยัง เขาเอิ้นนั่น อีหยัง มัน ว่าแต่ว่ามันเป็นเลขสามตัว
ค่ะ
ไปเห็นเลขสามตัว404ไหม
404บ่ติครับปู่
เลขสามตัว404
อันนี้ปู่ไปเห็น ปู่ฝันหรือว่าปู่ไปเห็น ของแท้ๆล่ะครับปู่นี่
บ่ได้ฝันไป
ค่ะ
ออกไปนอกวัดนะไปเห็นอยู่ประตูโค้งไหม
ค่ะ
เป็น404 เอาเลขนี่คือเลขตัวนี้คืองามแท้วะ
ค่ะปู่ ค่ะ
ได้บางสิก็เลย สนใจมัน
ค่ะปู่
แต่ว่าเลขเฮ้านั่นเนาะบัดนี้เอาเลขเฮ้าแล้วตัวนึง
จ้า จ้า
ที่แล้วอันนี้เลขประตูโค้ง
ค่ะ
เลขเฮ้างวดนี้เลขสามตัวเนาะ
ค่ะ
098
098ค่ะ
บัดนี้ใส่ซุ้มนี่เลขสองตัวดิบัดนี้ เลขสองตัวดิบัดนี้
จ้าปู่
50
50ค่ะ
90
90ค่ะ
80มีเท่านี้
80ค่ะ
มีเท่านี้แหละเลข
โอ้มีส่ำนี้โอ้มีหน่อยเนาะค่ะปู่
มีเท่านี้มันไม่เท่านี้ถ้าเขา
อันงวด
มีหลาย
มื้อหนึ่งปู่ให้อันสามตัวห้าคู่แม่นบ่ค่ะปู่
มันให้ต่อไปซื้อ
อ๋อค่ะค่ะปู่ได้ค่ะ
เพราะบอกเก่งเก่งเก่งนั่นเด้
ค่ะ
ตัวเด็ดเด็ดนั่นนี่
ค่ะ
อันนี้ก็บอกตัวเด็ดคือเก่านั่นคือบอกเด็ดคือเก่านั่นน่ะ
จ้าปู่
บอกตัวเด็ดนี่คือ98เด้อ
98ว่าติค่ะปู่
ตัวรองลงมากก็90
จ้า
80
ค่ะ
50
โอ้สุนี่ร่องเหมือนเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่น
ค่ะปู่ ตัวเน้นๆมันก็คือ98มื้อนี้นะคะปู่คะ
แม่น
ค่ะ
98นี่ล่ะกับ90นี่ล่ะ
จ้าได้ค่ะปู่คะ
นะ
98 กับ90จ้า
ตัว ซึ่งนั่นก็ลองเบิ่งหาจะประมาท
จ้าปู่
วิ่งศูนย์เด้งวดนี้วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์ค่ะปู่ได้ค่ะ
แต่ว่าศูนย์นี่จักมันสิเป็นหยัง แต่มันบ่ได้คักคือยังงวดที่แล้วนั่น งวดก่อนนั่นก็ได้สองอย่างเดียวล่าง
ค่ะ
งวด
ค่ะ
นี้8บนล่าง งวดนี้ศูนย์จักสิเป็นหยังจักสิบนสิล่าง
โอ้ค่ะปู่ วิ่งศูนย์ก็
เลขมีเท่านี้ล่ะ
โอ้ได้ค่ะปู่คะปู่ท่านในฝันท่านในหยังสิค่ะปู่
อัน บ่ แล้วเลย
ค่ะ
แล้วเลย
จ้าปู่
งวดได้883กับ583ตัวนึงหันละ
ค่ะ
ได้อันนั้นมันฝันประกอบเด้อนะงวด
ค่ะปู่
ฝันประกอบฝันว่า เขาบอกไปจกสลาก
ค่ะ
บอกไปจกสลากคันสิได้โชคมันสิมีรถอันเก๋งสีปอนนะมันว่า
ค่ะ
ไปเบิ่งสีปอนมันกับบ่มีเลขอย่างอื่นไหมมีเลขตัวเดียว อัน358
ค่ะ
แต่เลขเขาเฮ็ดไว้นั่นเป็น583 เขาซื้อ583ตัวเดียวกูรู้ไหม
ค่ะ ค่ะปู่
ได้แสนกว่า งวดนั้น
ค่ะ
บอกปู่อยู่เด้ล่ะปู่เราบ่เอานำเนาะ
<laughs> ค่ะปู่
นั่นพวกฝันเล่ามันยาวคือเสือกเล่ามันเอาบ่
จ้ะ จ้ะ
นั่นน่ะ เฮามีแค่นี้ถือก็ถือบ่ถือก็จำเป็นละ
จ้ะได้ค่ะปู่คะ ปู่อันเดี๋ยวคงสุดท้ายจังใดกะเดี๋ยวขน่อยสิโทรหาปู่อีกเทื่อนึงนะคะ
คันฝันเดี๋ยวบ่ต้องโทษหรอกคันฝันสินั่นดอก
เออปู่สิเป็นผู้โทรมาบอกเนาะค่ะปู่
เฮ็ด คันฝัน
ได้ค่ะปู่คะ จะขอบคุณปู่หลายๆนะคะ
เออ
กราบนมัสการค่ะปู่คะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่หนองกรุงศรีนะคะพี่น้องคะเลขประตูโค้งค่ะ404นะคะปู่เราเห็น404บันนี้ชุดคำนวณของปู่ค่ะวิ่งบนล่าง0เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของปู่ค่ะมี098 50 90 80กับ98มื้อนี้ปู่เราเน้นให้เม็ดเดียวคือ98ค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางต่องวดมื้อนี้นะคะแนวทางจากปู่หนองกรุงศรีค่ะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องคะเอาถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางของปู่หนองกรุงศรีนะคะพี่น้องหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ค่ะผู้ละใบสองใบหาเทียมมิโชคไปนำกันในงวดมือวันที่1 ธันวาคมเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทาง มื้อนี้นะคะจากปู่หนองกรุงศรีปู่เล่ามาวางแนวทางกับแอดงวดนี้งวดที่2งวดที่ผ่านมาเนี่ยปู่ระว่างแนวทางเป็นงวดแรกแนวทางของปู่เขามาเป็น8338ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงซ้ำนี้ค่ะขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคหวานหมานลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่หนองกรุงศรีค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ